เบื่อแล้วกับอาหารสไตล์ไทย วันนี้เราไปอาหารสไตล์จีนกันกับสามชั้นผัดมันฝรั่ง จะทำยังไงเดี๋ยวทำให้ดู ส่วนเครื่องปรุงสัดส่วนผมขึ้นไว้ที่คลิปแล้วนะจ๊ะ เอาละเรามาดูและก็ทำตามกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกนะ นี่นะครับ เราจะมีหอมสับนะกระเทียมสับนะกับพริกจินดาแดงหั่นนะครับ อันนี้เราหั่นไว้แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะหั่นเฉพาะตรงนี้เลยมันฝรั่งนี่มันฝรั่งเราก็จะหั่นเป็นเนี่ยครับหนาประมาณนี้ครึ่งเซนนี่เลยประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ หนาประมาณนี้นะครับมันฝรั่งเนี่ยนะครับดูเอาว่าเรา ชอบมากหรือชอบน้อยนะครับนี่เราหั่นแล้วเราก็ใส่เข้าไปในน้ำก่อนนะครับเพื่อเราจะล้างยางเขานะนี่ประมาณนี้ อึ๊บเอาละพอไหมจะน้อยไปหน่อยไหมล่ะนะแล้วแต่ตามชอบนะครับเอาอย่างนี้เอาอีกสักหน่อยหนึ่งว้ายอีกสักหนึ่ง เอาละเราก็ล้างน้ำเขานะครับนี่เลยล้างเห็นไหมคุณผู้ชมมันจะมีพวกยางมันนะมันฝรั่งพวกนี้นะครับเนี่ยเราก็ล้างเขานะครับแล้วเราก็นี่เลยมาพักเขาไว้อย่าหนาเกินไปนะครับมันจะสุกยากแล้วก็อย่าบางเกินไปเดี๋ยวมันจะเละอืมเสร็จปุ๊บนะครับหมูสามชั้นวันนี้นะครับนี่เราเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมถ้าเคี้ยวไม่ไหวนะแนะนำว่าเอาหนังออกก็ได้นะครับแต่ผมยังฟิตเปี้ยผมชอบแบบมีหนังนะมันจะมีอะไรเคี้ยวกรึบๆนะเราก็หั่นสามชั้นเขาเนี่ยนะครับประมาณนี่เลย เนี่ย ประมาณประมาณไม่หนามากนะครับเหมือนกับที่ไปกินในหมูกระทะประมาณนี้นะครับนี่หั่นประมาณนี้เลยนะครับหั่นให้เขาบางๆนะเพราะว่าสามชั้นเนี่ยเราจะเอาลงไปผัดกับ มันฝรั่งนะครับนี่หั่นอย่างนี้ก็ดูเอานะครับชอบเยอะก็เยอะ ชอบเยอะใส่เยอะนะครับชอบน้อยก็ใส่น้อยนี่ผัดอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมคือบางคนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมมันจะมีหนังอยู่ข้างบนเห็นไหมคือถ้าบางคนเขากลัวว่าจะเคี้ยวไม่ได้เนี่ยนะครับก็เอาหนังออกก็ได้นะครับแต่ผมชอบนะผมก็หั่นลงไปเลยนะครับนี่ อืม เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเส้นหนึ่งนะครับอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับว่าถ้ารู้สึกว่ามันน้อยไปเราก็หั่นสองชิ้นก็ได้แต่รู้สึกว่าถ้าเยอะแล้วก็ ชิ้นเดียวพอเดี๋ยวผมลองหั่นดูก่อนนะ นี่ประมาณนี้เอาอีกสักหน่อยหนึ่ง <laughs> ชอบแถมร้านนี้ชอบแถมอ่าประมาณนี้อืมโอเคละ สมน้ำสมเนื้อกับมันฝรั่ง สมเนื้อไหมอีกหน่อยหนึ่งโอเค เรียบร้อยแล้วนี่คือขั้นตอนการเตรียมนะครับอย่างอื่นผมเตรียมไว้แล้วเพราะนั้นขั้นตอนต่อไปเราไปลงมือผัดกันเลยไปเอาละครับหลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็มาตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับเพราะว่าเราจะทำการอันดับต่อมาเราจะทอดมันฝรั่งนะครับเราจะทอดให้เขาเหมือนคลิปที่แล้วเลยมี texture มีอะไรอะไรขึ้นมาบ้างเอาละครับคุณผู้ชมน้ำมันร้อนแล้วเราใส่ มันฝรั่งที่เราหั่นเป็นแว่นเห็นไหมผมถึงบอกว่าอย่าหั่นหนามากนะครับเดี๋ยวมันจะสุกยากแล้วมันก็จะเละเนาะเอาละใส่ลงไปเลยนี่ปึ๊บนี่ กระเด็นไหมกระเด็นสิท่าเห็นไหมนี่ใส่ลงไปเลยชอบเยอะใส่เยอะนะครับชอบน้อยเราก็ใส่น้อยเนาะคุณผู้ชมนี่แต่มันจะมีอะไรให้เราทานนะมันฝรั่งแปลกเนาะทำไมคนจีนชอบชอบทานมันฝรั่งมากเลยนะครับเนี่ยผมเห็นญาติผมที่มาจากเมืองจีนเขาทำผมก็เลยมาลองกันดูนะครับนี่ทอดเขาแล้วนะครับทอดให้เขาแบบมีติดเกรียมนิดๆนะครับเราให้เขาแบบมีเกรียมๆนิดๆนะนะครับรอสักครู่รอสักครู่เป็นอาหารที่ทานง่ายนะครับก็เด็กก็ทานได้อีกแล้วของผมเนี่ยบ้านผมเนี่ยจะจะสไตล์ว่าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับสตรีมีครรภ์รับประทานได้ถ้ากลัวเผ็ดเราก็ใส่พริกน้อยหน่อยแต่นี่เราไม่มีเด็กนะเราก็ใส่พริกให้มันมีรสชาติขึ้นมาหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจืดเกินไปนี่เริ่มเกรียมแล้วพริกเขาบ้างนะครับนี่เป็นไงเหมือนมันฝรั่งเลเลยไหม <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมผมว่าเขาเริ่มที่จะเหลืองแล้วนะท่านเหลืองวันนี้กลัวจะไหม้คุณผู้ชมดูสิเหลืองสวยนะเอาละเราก็ทำการ ปิดแก๊สได้เลยนะครับเราก็เราก็เทน้ำมันเขาออกนะครับนี่เลย ร้อนๆเลยคุณผู้ชม ร้อนๆเลยร้อนๆเลยนี่
หน้าตาคล้ายเลเหมือนกันเนี่ย
เออเหมือนเลเลยนะเหมือนเลเลยเนาะไอ้เป็นเรา
งี้เอาเอาเลมาใส่เลยเลยไหม
ไม่ได้สิมันเลมันบางไงเลมันบางเดี๋ยวมันจะมันจะแหลกไงนี่เราก็หั่นหนากว่าเลแต่ทีนี้อยากจะรู้แค่ว่ามันฝรั่งจีนกับไทยมันจะเหมือนกันไหมเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมดูสิครับมันจะมี texture แบบว่ามีเกรียมๆนิดๆเนาะโอเคครับเราพักสะเด็ดน้ำมันเข้าไว้อันดับต่อมานะครับจุดไฟ น้ำมันร้อนอยู่แล้วนะครับเราก็เตรียมหมูสามชั้นของเราตรงนี้ลงไปผัดได้เลย ฟัม เอาละเราผัดหมูสามชั้นได้เลยนะครับนี่อย่างที่ผมบอกนะถ้าไม่ชอบเคี้ยวหรือท่านผู้ชมฟันเริ่มไม่ดีก็เอาหนังออกได้แต่ผมไม่ได้เอาหนังออกนะครับผมชอบแบบมีหนังไงสังเกตนะครับว่าผมยังไม่ใส่กระเทียมกับพริกลงไปนะเพราะว่าถ้าเราใส่เขาก่อนเนี่ยกระเทียมมันจะไหม้นะครับตรงเนี้ยขั้นตอนเนี้ยเราผัดหมูเขาให้สุกเลยแหละเอาให้มันสุกได้เลยนะครับวันนี้เราหั่นบางนะเขาจะสุกง่ายคุณผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมเนี่ยผัดให้เขาผัดให้เขาสุกๆนะให้เขาสุกแล้วก็เริ่มแห้งๆหน่อยฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกกินอาหารจีนไว้ เผื่อไปเที่ยวเมืองจีน <laughs>
โอ้นี่จะไปเมืองจีนทำอะไรอ่ะ
จะไปดูธุรกิจซะหน่อย
โอ้เดี๋ยวนี้มีธุรกิจกับเขาเหรอเนี่ย
เปล่าธุรกิจคนอื่น
เอ้า
<laughs> ก็ไปดูเขาทำมาหากินยังไงไง แหมก็อยากไปเห็นเนาะเห็นแต่เมืองไทยมาห้าสิบกว่าปีแล้วเอาละคุณผู้ชมเริ่มเกรียมๆนิดๆแล้วนะครับเราก็ทำการนี่เลยใส่กระเทียมแหมคุยกับลูกชายเพลินใส่กระเทียมลงไปเลยนะครับ ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่พริกเอาแล้วนะครับแล้วเราก็นี่เลยใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลยนะครับ ใส่เต้าเจี้ยวลงไป แหมเต้าเจี้ยวมันติดเนาะเอาละแล้วเราก็ทำการนี่ผัดเขาได้เลยนะครับนี่ผัดเขาได้เลยโอ้ยคุณผู้ชมมันหอมอ่ะหอมเต้าเจี้ยวนะหอมเต้าเจี้ยวแล้วก็กลิ่นกระเทียมพริกไทยเฮ้ย เอาได้เว้ยเอาได้เว้ย เอาได้เอาได้เอาได้แหมเครื่องปรุงมันเข้ากับหมูแล้วนะเราก็ทำการใส่มันฝรั่งลงไปได้เลยนี่คุณผู้ชมเอาแล้วนะครับ อืมคลุกเคล้าเขาได้เลยนะครับเพราะว่ามันฝรั่งตรงนี้เราทอดสุกแล้วนะคุณผู้ชม เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ทำการน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปได้เลยนะครับอืมอุ้ยกระเด็นกระเด็น แล้วก็ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งอ่ะครึ่งช้อนโต๊ะ เราทำการผัดเขานะครับถ้ารู้สึกว่าเขาแห้งเกินไปนะครับเราสามารถที่จะหยอดน้ำลงไปได้นิดนึง อืมอุ้ย หอมน่ากินจังเลยคุณผู้ชมแล้วเราก็ทำการใส่ <coughs> ใส่หอม
โอ้โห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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเห็นแบบว่าแล้วมัน
โอ้ยโอ้โห คลิปนี้รุนแรงสุดแล้วเนี่ยโอ้โห
มันจามเอาละคุณผู้ชมใส่หอมแดงลงไปเลยนะครับเพราะว่าหอมแดงเขาจะสุกยากกว่าต้นหอมนะครับโอ้ยเกือบแล้วไหมนะ
เมื่อกี้อีกนิดเดียวไม่ได้กินแล้วเนี่ยอดเลยนะปิดคลิปเลยนะ
ไม่เกือบไม่ได้กินแล้ว มันฉุนไงคุณผู้ชมเอาละหอมแดงเรียบร้อยนะครับอืมไม่กล้าปล่อยมือเลยเนี่ย หยอดน้ำอีกสักนิดนึงนะครับผมว่ามันแห้งไปหน่อยนึง อืม ของจีนนะบางบางสูตรเนี่ยเขาจะใส่ พริกหม่าล่านะครับแต่ผมไม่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 ถนัดเนาะผมก็ไม่ได้ใส่นะครับเอาละต้นหอมมาต้นหอมหั่นท่อนนะครับอืมเสร็จปุ๊บก็ตบตูดด้วย พริกไทย เอาละ อืมหอมเลยคุณผู้ชม อืมเป็นยังไงเป็นยังไง อีกสักครั้งหนึ่ง เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจัดจานกัน นี่ฮาวอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วกับอาหารสไตล์จีนหมูสามชั้นผัดมันฝรั่งนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมันจะอาจจะไม่เหมือนจีนแท้ๆนะเพราะจีนแท้ๆเนี่ยเขาจะใส่ใส่พริกอะหม่าล่าอย่างเงี้ยแดงๆพริกแดงๆเหมือน ผมดูแล้วมันน่าจะเป็นพริกพริกที่เขาผสมกับพวกเต้าเจี้ยวกระเทียมอะไรพวกเนี้ยมันก็จะแดงๆไงแต่ทีนี้เราก็แบบเราไม่ถนัดเป็นพริกหม่าล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยผัดสไตล์แบบสไตล์จีนแต่ว่าใส่ไปด้วยเอกลักษณ์ของคนไทยโอเคเอาสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นต้องลงมือชิม ชิมมันฝรั่งก่อนเนาะว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมว่ารสชาติอาหารเขาจะเป็นยังไงนะเอาละมันฝรั่ง อืม มันฝรั่งมันก็คือมันฝรั่งนะมันก็นุ่มๆนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ชมมันจะหอมพริกไทยนะ มันหอมพริกไทยแล้วก็มีเผ็ด มีเผ็ดนิดๆนะครับ อันนี้รู้สึกว่ามันก็จะแห้งเกินไปนะครับแห้งแห้งไปนิดนึงแต่นี้แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะอันนี้เราลองหมูสามชั้นดูนะ หมูสามชั้น นี่เอาเอามันฝรั่งออกเอาแต่หมูสามชั้นมามีพริกสักเม็ดนึงนะครับลองหมูสามชั้นดูนะอืม อืมให้อารมณ์อีกอีกอารมณ์หนึ่งเนาะที่มันจะ มันไม่เลี่ยนนะครับไม่เลี่ยน มันก็จะมีเผ็ดมีหอมพริกไทยนะ เพราะมันมีหอมแดงด้วยไงมันก็ได้เป็นได้ได้อีกอารมณ์หนึ่งอ่ะออกจีนๆหน่อยๆแต่มีหอมพริกไทยนะครับก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมว่าลองทำได้นะแต่ถ้าใคร มีพริกผงอะผงพริกหม่าล่าอยากจะเอามาโรยตอนผัดหรือว่าเสร็จแล้วจะเอามาโรยก็ได้นะครับลองดูแล้วแต่ชอบนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องอายุวันโนสุขขังพลังลาละจ้า